Test 1 2โอเคฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เรามาฝึกท่า invert toss กันนะครับก็คือท่า พลิกกลับอีกด้านหนึ่งของท่า toss นะครับ นะครับท่าอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นท่าที่ พลิกกลับด้านมือในการไขว้นะครับ กับท่า toss ปกตินะครับ toss ปกติก็อย่างนี้ใช่ไหมครับ แบบนี้พอเราเป็น invert นะครับ ก็จะเป็นนี้ ไปติดนะครับใหม่นะครับพอเป็น invert ปุ๊บ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ วิธีการทำท่านี้ก็ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ หลักๆเนี่ยขึ้นอยู่กับมือ ที่เราจะต้องไขว้ ข้างเนี้ย ข้างที่อยู่ ไขว้ใต้เข่า จากข้างนอกเข่าเข้าไปข้างใน มันจะเป็น จุดที่ เป็นจุดอับถ้าเทียบกับการไขว้อย่างนี้ ไขว้เป็นทอสปกติเนี่ย มันจะเป็นการ ไขว้แบบว่าเป็นระยะใกล้ครับคือมือข้างนี้เข้าใต้นี้เลยถูกไหมครับ ทีนี้พอเป็น invert เนี่ย มันจะเป็นการเหมือนเราอ้อมคือเราจะไปไขว้อย่างนี้แต่ว่าเราต้องอ้อมขาไปก่อน มันก็จะต้อง ยืดระยะนิดนึงหรือทำให้ไวขึ้นนิดนึงนะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำไม่ดีมันจะติดอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ ลักษณะอย่างนี้ก็คือเราเข้า ใช้วิธีการ กวาดเข้าไป ไม่ต้องไปแบบว่า อย่าไปจิ้มนะครับ เราใช้วิธีการกวาดมือเป็นวงกวาดมือเป็นวงเข้าไปครับ มันจะสวยกว่า กวาดมือเป็นวงเข้าไป เนี่ย ดูจังหวะข้างนะครับ เห็นไหมครับเรากวาดมือเป็นวงเข้าไปนะครับ แนวเชือกเนี่ยมันจะตรงมา มันจะมาตรงๆใช่ไหมครับ ทีเนี้ยพอจะเข้าตรงเนี้ย แนวเชือกมันก็จะต้องเป็นอย่างนี้ แล้วไปลอดใต้ขาแล้วก็ข้ามขาข้างหลังแบบนี้ครับ มันจะบิดแนวเชือกนิดนึง ซึ่งถ้าเทียบกับทอสเนี่ย มันจะไม่รู้สึกแบบบิดแนวเชือกเท่าไหร่นะครับ มันจะเหมือนกับ ไขว้ข้างหน้าปกติอะ แต่พอ invert เป็น invert เนี่ยมันจะเหมือนเป็น side swing มันจะคล้ายๆเราทำอย่างเงี้ย คล้ายๆ แนวเชือกมันจะ ออกข้าง นิดๆก่อนที่จะเข้าไปลอดใต้ขานะครับ งั้นเวลา เรา จะฝึกท่านี้มันก็จะต้องแบบว่า ฝึก บิดแนวเชือกนิดนึง บิด นะครับ ใช้มือควักมา เอามือที่ลอดใต้เข่าควักมา ควักมา ควักมา โอเคเห็นไหมครับ คีย์อยู่ตรงนี้ แค่นี้เองนะครับท่านี้ก็ไม่มีอะไรมากครับไปลองฝึกดูครับ โย่